รายงานผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนอำเภอบางสะพานน้อย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางสะพานน้อย ตั้งอยู่ หมู่ที่ สาม ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนอนุบาลบางสะพานน้อย ชื่อเดิม โรงเรียนบ้านหินปิด ภายใต้การบริหารงานของนางวัฒนี พัฒนีการ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางสะพาน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางสะพานน้อย มีบุคลากร ดังนี้ หนึ่ง นายสริงคาร โอคง ตำแหน่งครู นางสาวสุภาพร กลิ่นน้อย ตำแหน่งครูอาสาสมัคร และนางสาววันวาด ปานสิริ ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้าง ห้องสมุดเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ปิดให้บริการวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนสมาชิก หกร้อยแปดสิบสอง คน แยกเป็นชาย สามร้อยสิบ คน และผู้หญิง สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน มีจำนวนผู้เข้าใช้บริการจำนวน แปดพันแปดร้อยเจ็ด คน ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สอดคล้องกับนโยบายและตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น สาม โครงการ หนึ่ง โครงการห้องสมุดสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มีเป้าหมายจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิเช่น กิจกรรม สมุดทำมือ กิจกรรมประดิษฐ์กังหันลม กิจกรรมประดิษฐ์ไหมพรมพวงกุญแจ กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมบิงโก เป็นต้น ให้กับผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอบางสะพานน้อย จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับครูกศน.ตำบล ให้กับนักศึกษาสกร กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมหมุนเวียนเปลี่ยนสื่อ บ้านหนังสือชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมแบบทดสอบวัดความรู้รูปแบบออนไลน์จำนวน สิบ กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมโครงการห้องสมุดสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบหก คน สอง โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้สู่การอ่าน กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คน มีกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านกิจกรรม ห้า ส ปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ และกิจกรรมสร้างสื่อนวัตกรรม ส่งเสริมการอ่าน มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้ ร้อยหกสิบห้า คน สาม โครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่านกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามร้อย คน มีกิจกรรมแบบทดสอบผ่านระบบออนไลน์ Google Form สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือ และกิจกรรมส้มตำสร้างอาชีพ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าร้อยสิบสาม คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน